กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมแบง pusky TV อีกครั้งหนึ่งนะคะ สกินพร้อม สวัสดี ท่าน ผู้บริหาร และผู้ชมทุกท่าน ฉันเป็นคนใหม่ที่ฉันรู้ดี ภาพมันสวยมาก ดูสิ มันเหมือนจริงมากเลยนะ แต่เพียงแค่ตัวฉันมันไม่เหมือนจริงเท่าไหร่นะ ดู ตัวฉันเป็นคนที่กล้าหาญ มากเลยนะ จะบอกไปให้ฉันเหอะ ฮ่าฮ่าแต่มันไม่เข้าใจ
เข้าบ้านนะเจน
ครับเมื่อกี้พี่ปิ่นให้อาหารผมด้วยฮะ ก็วันนี้เราจะมาอะไร นะฮะ ได้ยินเสียงซอมบี้ไหมฮะ ปู สำรอง เราอ่ะ ผมได้ทำนาไว้ เดี๋ยวจะทำทางเดินแบบ สวน หน้าตาเธอทีนี้บอกเลยแฟนฉัน ข้าวลอยมาถึงนี่ล่ะ เก็บสิ หนูไม่มียอมเข้าตัวนะ จนนาทีนี้ นั่นจนนาทีนี้ แล้วไงต่อจนนาทีนี้ อุ๊ย สวยแล้วไง วิอุ๊ย นอนเลย ฮะหนังผี ห้ามยุ่ง กับหัวใจที่ฉันเลย ณจนนาทีนี้ได้ความว่าง ในหัวใจที่สามารถ
หาข้าววง
นะ
Happy birthday to you
อธิษฐานสิจ๊ะ
นึกออกหรือยัง
โอ้ตกใจ
นึกออกแล้ว
ทุกคนได้ยินไหม
โอเค พร้อมนะ
คำว่า Happy birthday to you
เอาเลย
ตอนนี้เราเกือบถึงจุดจุดอื่นแล้ว
Butterfly
และความตื่นเต้นในรถพุ่งทะลุชาร์ตเลย ใช่ไไหม
แต่งนอนเราในสองเตียงก็ได้
หิวชา
เฮ้ย
เอาล่ะแม่จะจุดไฟขณะขับรถ
ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมฮะ
ไปไกล แต่ได้ไหม
มันกินเตียง ไม่แน่วอนโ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 อน
ถึงบ้านนะลูก
วอนเหรอวอน
เดี๋ยวก่อน
วอนเหรอเห็นไหมฮะท่านผู้ชม
ไม่
ไอชึบชึบ สองลัง โอ้ แดกอะ what the fuck เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยว ท่านผู้ชมเห็นความลับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอน ที่ผมดีๆหน่อยนะฮะ โอ้ยตอนนี้ ได้นะสิหิวจะตะ แอปเปิ้ลก็มี
องค์การ
งับ
เสียชีวิตเหตุระเบิดโรงแรมเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นจาก160รายและบาดเจ็บ230คน
รับ
เป็นเหตุก่อการร้ายในเอเชียที่ร้ายแรงที่สุดในรอบ
ดึงได้ละ
10 ปี และรุนแรงที่สุดในกรุงมะนิลา
เฮ้ย กดผิด
ที่ยังไม่มีองค์กรใด
พายุทธการถล่มลอนดอน
แหล่งข่าวของชาติตะวันตกระบุว่าพบร่องรอยสารเคมี
ไปวันนี้อิ่มมากเลย
ที่เป็นสัญลักษณ์ของพ่อค้าอาวุธผู้อื้อฉาวอามีร์
กินน้ำหน่อยสิ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ค้ามีการทำลาย
ผู้เชี่ยวชาญด้าน
ลับสุดยอด
โอ้
รายงานกล่าวว่าตอนนี้ครอบครัวของบัตร
ย
กำลังปลุกปั่นให้ใช้ความสัมพันธ์ในเมืองหลวงที่ห่างไกลเพื่อสร้างความไม่มั่นคง
อุ้ย บัตไฟ
หวังที่จะกระตุ้นให้เกิดการซื้อขายอาวุธมหาศาลทั่วโลก
เอ๊ะ สร้างก่อน ต้องสร้างบ้านต่อไปแล้ว ต้องการ ผมต้องการ ทั่ว แล้วก็หิน164อัน แล้วก็หินอีก60
ประมาณ เราทั้ง หน่วยข่าวกรองฟิลิปปินส์สะกดรอยตามเรามาไหม พ่อ
โอเค
ได้คำเดียวกับคุณพ่อ
ดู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 
ที่มันต้องพูดว่าในสลาม
ดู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 
มีงานแต่งน้องสาวของแกเนอะ
ดู
ผมขอโทษแต่เรื่องนี้เราไม่ได้
อุ้ยไอ้นี่ก็ บางผู้ชมใช่ไหมเดี๋ยว
ผมคิดว่าสายในหน่วย ISI ของพ่อถูกเจาะไปแล้ว
นะ บางผู้ชมไม่
ทางเรา ทหารหน่วยข่าวกรองของปากีสถานก็ถูกเจาะได้ทั้งนั้น
ไม่บังอ่ะ เอ้ากดผิดอีก
พวกราชการคนหนึ่งของเรากับเจ้าหน้าที่
ไม่บังอ่ะ
BND ของเยอรมันในกลุ่มเพื่อนเขา แล้วไง
ฝันดีนะเจ้าแกะน้อย
นายพลคนนั้นไม่มีประโยชน์กับพวกเราอีกต่อไป เขาถูกเก็บเรียบร้อย
โอ้
คิดว่าพ่อคงอยากรู้ อย่าลืมครอบครัวของเขาล่ะ
โอเค
การแก้แค้นจะต้องแนบเนียนและให้สาสมเสมอ
เฮ้โหตูตูตูอดูดูดูขี้หมาตุดเตะขี้หมา ตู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 
ดีใจที่มาร่วมงาน
นะ
ดีใจที่มาร่วม
ใครที่ อยากดูคลิปตอนนี้ก็ข้ามไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะเศร้านะ ได้อยากให้ผม ทำคลิปไปบอกมาได้ใต้ล่างคลิป นะคะ
บัคลีอยู่ที่นี่
ตึ๊บ ตึ๊บ
ฐานทัพอากาศฮิวส์รัฐเนวาดา เพนตากอนก็ได้รับการยืนยันเป้าหมายจากสายลับของ MI6 คุณปล่อย missile ได้เลย
บลา บล อ๋ออ๋ออ๋อไอ้ ติดอะไรเนี่ย ได้ยินไหมโอ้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 เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ได้ยินไหมอ่ะ ตุ้ม โอ้ยโอ้ย พอก่อน
2 ปีต่อมา วอชิงตันดีซี ประธานาธิบดีนี่หื่นจับจริงๆนะ เออ เล่นมุกเดียวทุกวันเลยนะ
แห้ง นัดจนลาทีนี้
แม่ถามจริงๆเลย
มันจิบหัวใจมากมาก
พวกเขาสร้างคุณด้วยอะไรเนี่ย โบเบิลเราตัดสินใจพลาด
ลืมไปอ๋อ
ตั้งชื่อลูกหรือยัง เออคือเราคิดว่าจะตั้งชื่อเบนจามินถ้าเป็นลูกชาย จริง ไม่ใช่แน่ ถ้าเป็นลูกสาวก็ไม่แน่นะ
อืม
โว้ย
ก็ปึ๊บ ปึ๊บ
อย่าขับรถทับผอ.คณิตผมนะเชื่อผมครับท่านเราเคยลองแล้ว
ปิดอย่าง รวดเร็ว
ที่รัก
ที่รัก
อยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ นี่น่าจะมาล้อเลียนแบบเอาพั่วเดี๋ยว เร็วนะฮะ พั่วเร็วอย่าง หรือว่าเรียกถูกเลยหรือว่าเรียกผิดเนาะ
อะไร
อันนี้จะเป็นทางเข้าของ
มีปัญหาที่ห้องลูกนิดหน่อยค่ะ โอเค ตกลงติดกล้อง6ตัวเลยเหรอคะ นี่ 1
โอ้ 6 ตัว
2 3 4
4 5
5 6
ทำไมเยอะไปเหรอ
ไม่เยอะมั้ง
ใช่เยอะไปหน่อยผมว่าแล้ว เป็นของขวัญจากเพื่อนๆนะ
อันนี้จะเป็นห้องแบบ
ผมจะเอามันออก
ต้องจัดเตรียมอ่ะ
เราต้องการ
ฮะ
แค่ตัวเดียว
นี่เป็นห้องจัดเตรียมนะฮะ
เอาไว้ดูลูก
กล้องดูลูกตัวเดียวได้ ตามนั้น แล้วก็ฟูกทำจากเคฟลาร์
และฟูกทำจากเคฟลาร์
ตอนที่
ถามว่ามันต้องขุดดินเยอะก็
ไม่กล่องฉัน
มัน
ไม่
หมด
ต้องขุดข้างๆเผื่อมี
ปล่อย นายซักแขนจะหยุดงานสัปดาห์หน้านะ
คนมานี่แล้วก็ขึ้นวุบ
โอ้ดูหล่อให้ดีจังเลยนะพ่อหนุ่มเดี๋ยวมีผมดำมาไม่รู้
ได้ มันก็
มาผมจะแต่งห้องลูกให้เสร็จไม่อยากเชื่อว่าผมใช้เวลานานขนาดนี้
ลืมบอกฮะมันสามารถกลายแบบนี้ได้ เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้
ตัวอย่างสี
ได้แต่ดินแบบนี้ฮะ
ฮะ
ใช่ ฉันจะเอาตัวอย่างสีใหม่ให้ดูสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ขอผมอาบน้ำก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็ต้อง มา นี่ไงแตกแล้ว เฮ้ย แตกต้นไหนเนี่ย โอ้ยหัวห้าวนี่โอ้ลื่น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 มาก
ลาก่อน ที่
น้ำถึงลื่นก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
เกียรติ และได้รับสิทธิพิเศษ
ฮึด เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเหมือนกัน ข้าวก็มีน้อย ไม่พอ
ท่านคะ ท่านประธานสภารออยู่ค่ะ
มากๆเลย
และหัวหน้าฝ่ายเสียงข้างมากในวุฒิสภาอยากขอพบ5 นาทีค่ะ
โอ้ดี
จะทางเข้าหรอวะ
ผมจะพบเขาก่อน
ก็ทางนี้เลยวะ
ทอมบราวน์จะกลับมาเมื่อไหร่
อีก3 วันถึงครบวันที่ท่านรองลาพักร้อน ถ้าเขาได้ยินเสียงเขาก่อนหน้านี้เขาเอาเรื่อง
ว้า วไฟ
เออ
ฉันแน่
ท่านประธานจะบอกเขาตกลงอย่างไรนะ ใช่ครับผมวิดีโอแชทหาลูกชายท่านได้แล้วครับโอ้เยี่ยมมากๆเลย ท่านออกบทครั้งแรกของผมท่านประธานาธิบดีครับท่านต้องรับสายนี้ครับ
ท่านคะท่านประธานสภา
ท่านต้องรับสายนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ
โอเค อย่าเป็น
นี่ประธานาธิบดีพูดครับ
ก็ทางเข้าตรงนี้จะเป็นพวก เก็บของเก็บเลยอะไรอะครับ กดอีกดีกว่า
โอเค ขอบคุณ
จะมีห้องใต้ดินเป็นห้องลับด้วยนะครับ
แหล่งข่าวยืนยันแล้วว่า
เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยก็เลยแล้วกัน
นายกรัฐมนตรี
เฮ้ยเหนื่อยมากเลยนะฮะแต่ไม่ชอบนะ น่าจะทำได้ เฮ้ยยังไม่เสร็จเลย
รองประธานาธิบดีแถลงข่าวครับ
แตกเรียบร้อยแล้วพัว
เด็กฉันมาแล้ว
ท่านรองประธานาธิบดีครับ
ไอเอ็มอะพัว
พักร้อนเป็นไงบ้างครับ
โอ้พ่อหนุ่ม เราจะมาดูถึงความสุขของผู้ชายสักคนที่ตกกลางทีมเม็ดเร็วหนัก70
พัวอยู่ข้างหน้านี่เอง
ปอนด์ได้จนกว่าฉันกินออกงั้นเหรอ
อันนี้เผาแล้ว
ไม่ครับผมนึกไม่ออก
ฉันก็เหมือนนาย
อย่านะอย่านะ
ฉันคงจะต้องรอจนถึงปีหน้าถึงจะได้รู้แต่
ไม่เผาหรอกจ้ะ
ขอบคุณที่ถามไถ่นะ
เราจะลง
อ๋อใช่ตอนนั้นนะที่ไซนาย
เออสวยจังเลยนะ
อืม
อืมโอ้ยยอดพ่อแม่ชอบพวกนี้พวกมันดู อ๋อ
จนนาทีนี้
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นพวกเราอยู่ได้
กาลิสผมขอเวลาแป๊บนึง
ได้สิ โอ้โอ้ตายแล้วทำไมถึงนี่อาเออใช่ใช่
มันตลกมากเลยกาลิส แม่คุณยังบอกผมไม่ให้เป็นห่วงเลย
ไอ้ห่าเพ ไอ้
คุณไปแค่3 วันเอง
ใช่
หมอนัดคลอดอีก2 อาทิตย์ค่ะ
ผมจากคุณไป
โอ้ยอย่าไม่เห็นเหล็ก
ตอนนั้นมันยากเย็นจริงๆ
ไม่ ฉันเอาอยู่ค่ะ คุณไปทำสิ่งที่คุณต้องทำเถอะนะคะแล้วเราจะรอคุณอยู่ที่นี่ตอนที่คุณกลับมา
วิธีนะ
โอเคนะ
เดี๋ยวนะ
เยี่ยมกราบลาคุณพ่อก่อนด้วย
แม่ ไงเบียบเงินเผาอ่ะเป็นไงเป็นไง
ไปไปไป
ดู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 
เสียงระฆัง